ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย โรงเรียนตาลชุมมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขต สอง นายวิเชียร นันตะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ โดยมีครูปฐมวัยสองท่าน เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ได้แก่ นางพวงผกา หนองแก้ว ครูประจำชั้นอนุบาลสอง และนางพันนี ประทุม ครูประจำชั้นอนุบาลสาม โดยมีจำนวนนักเรียนปฐมวัยทั้งหมด สี่สิบสี่ คน จำแนกเป็นอนุบาลสอง ยี่สิบสาม คน และอนุบาลสาม ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ตั้งแต่รุ่นที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงรุ่นที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินโครงการดังต่อไปนี้ มีการจัดทำการทดลอง ยี่สิบ กิจกรรม หนึ่ง โครงงาน ครูมีการแนะนำสื่อที่ใช้ในการทดลอง มีการจัดกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตั้งคำถามให้เด็กทดลองสังเกต เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กคิดขณะปฏิบัติกิจกรรมการทดลอง และจัดให้เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน มีการเปิดโอกาสให้เด็กแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันภายในกลุ่ม ครูได้มีการสรุปทบทวนผลการทดลอง เปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วมในการสรุปผลการจัดกิจกรรมโครงงาน เพื่อนำผลที่ได้ไปประเมินพัฒนาการเด็กที่ครอบคลุมความสามารถพื้นฐานตามโครงการ
ตั้งสมมติฐานว่าแก้วใบเล็กมีอากาศน้อยกว่า ไฟจะดับเร็วขึ้นจะจริงไหมนะคะอ่าค่ะอ่าหนูโอเคจับแก้วนะครับเออจับแล้วก็เอาครอบพร้อมกันแล้วนะครูบอกอันหนึ่งสองสามเด็กๆช่วยลุ้นกันว่า อย่ายืน ปากกาสีดำหมึกดำแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูซิว่า ถ้าหากว่าเราหยดน้ำลงตรงรูปที่เราวาดด้วยหมึกดำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีอะไรเกิดขึ้นนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเอาน้องอะไรดีนะ ปากกาสีดำหมึกดำแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูซิว่า ถ้าหากว่าเราหยดน้ำลงตรงรูปที่เราวาดด้วยหมึกดำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีอะไรเกิดขึ้นนะลูกนะ
โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีการศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างเต็มที่ มีพัฒนาการที่ดีสมวัย สามารถดำรงชีวิตอยู่กับส่วนรวมได้ ตามมาตรฐานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ อย่างยั่งยืนต่อไป ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ